สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ คลิปนี้ผมก็มีเหรียญ วัดเวฬุวันนะครับ เหรียญพระพุทธมิ่งมงคลลพบุรีนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างวิหารนะครับ ปี 2519 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญเก่าที่น่าเก็บหาสะสมนะครับ เหรียญนี้ก็ได้หลวงปู่สมุทรนะครับ อธิปัญโย เจ้าวาดวัดเวฬุวันนะครับ หรือวัดเขาจีนแดงนะครับ ส่วนหลวงปู่สมุทรนะครับ ท่านก็เกิดในราวๆประมาณปี 2476 นะครับ แล้วก็มรณะลงก็ประมาณปี น่าจะเป็น 2566 นี่แหละครับ ท่านเป็นคนยโสนะครับ ท่านได้บวชแล้วก็ธุดงค์ไปเป็นเจ้าอาวาสนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ท่านเป็นพระ เป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับ ท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับนี่ และเหรียญนี้ก็ท่านก็เป็นประธานในพิธีการปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกสร้างวิหารนะครับ ก็มีหลายเกจิคณาจารย์นะครับ ลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับ มาร่วมปลุกเสกเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ก็โดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ สำหรับสายนี้นะครับ เหรียญของท่าน ก็เป็นที่น่าเก็บหาสะสมนะครับ สำหรับพี่ๆอาจารย์ดูแล้วก็ถูกใจก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมส่องให้ดูครับ เหรียญสวยครับ แกะบล็อกสดได้สวยมากครับเหรียญนี้ ดูครับ เป็นเส้นคมเลยนะครับ ดูหน้าท่านหู ผิวรมดำก็ยัง ติดอยู่นะครับนี่ ด้านหลังครับ เป็นรุ่น แรกนะครับรุ่นหนึ่ง นี่ครับ <coughs> รอยต่อยันก็คมชัดนะครับนี่ ตัวหนังสือ คมลึกนะครับนี่ เป็นพระก็ คนในพื้นที่ก็จะรู้จักกันดีนะครับ สำหรับคนพื้นที่ก็เล่นหากันอยู่นะครับ สำหรับ เล่นที่พุทธคุณนะครับ สายหลวงปู่มั่นนะครับก็ สุดยอดนะครับ ทุกเกจิคณาจารย์ หลวงปู่ฉิมหลวงพ่อผางนี่ก็ เป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่มั่นทั้งนั้นนะครับ ก็มีแต่เกจิดังๆทั้งนั้นนะครับสำหรับลูกศิษย์ ของหลวงปู่มั่นนะครับ ก็ ทุกคนนะครับทุกองค์นะครับก็ดีหมดนะครับ ก็ น่าใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด ไลค์ให้ด้วยนะครับกดถูกใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ